สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Biker Revolution วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสความคลาสสิกและความเท่ที่ไม่มีวันตกยุค กับมอเตอร์ไซค์ครูเซอร์ระดับตำนานจาก Honda นี่คือ สองพันยี่สิบห้า Honda Shadow เจ็ดร้อยห้าสิบ รุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวซึ่งมาพร้อมการอัปเกรดทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่พร้อมพาคุณออกเดินทางอย่างมีสไตล์ Honda Shadow เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับความนิยมมายาวนานในกลุ่มครูเซอร์ ด้วยรูปลักษณ์ที่ผสมผสานระหว่างความดุดันและความหรูหรา ตัวถังโค้งมนเส้นสายที่เรียบแต่แฝงความแข็งแกร่ง และท่านั่งขี่ที่สบายเหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการออกทริปทางไกล รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้ปรับปรุงรายละเอียดหอลายจุดให้ดียิ่งขึ้น เริ่มจากเครื่องยนต์ V-Twin ขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี ที่ให้พลังแรงบิดสูงสุด หกสิบห้า นิวตันเมตร ที่รอบต่ำให้ความรู้สึกดิบและทรงพลังแบบครูเซอร์แท้แท้ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ช่วยให้การตอบสนองคันเร่งเป็นไปอย่างนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม เสียงเครื่องยนต์ของ Shadow เจ็ดร้อยห้าสิบ ยังคงเอกลักษณ์ที่หนักแน่นและนุ่มลึก เสียงท่อคู่ที่ออกจากด้านซ้ายและขวา ให้ความรู้สึกถึงพลังและความมั่นใจทุกครั้งที่เปิดคันเร่ง ในส่วนของเฟรมยังคงใช้แบบเหล็กกล้าแข็งแรง พร้อมระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ ปรับระดับได้ทำให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคงไม่ว่าจะเจอถนนเรียบหรือขรุขระ ระบบเบรกหน้าดิส สองร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร และหลังดรัมเบรกให้ feeling การเบรกที่เป็นธรรมชาติ สมกับสไตล์คลาสสิกส่วนระบบ เอ บี เอส ก็ถูกติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการขับขี่ ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบห้า Shadow เจ็ดร้อยห้าสิบ ยังคงกลิ่นอายวินเทจแบบอเมริกัน แต่เพิ่มความโมเดิร์นด้วยไฟหน้าเลดทรงกลมไฟเลี้ยวดีไซน์ใหม่และไฟท้ายที่ให้แสงคมชัดขึ้นถังน้ำมันขนาด สิบสี่ ลิตรพร้อมโลโก้ Honda ปั๊มนูนให้ความรู้สึกพรีเมียมสุดๆ เบาะนั่งเป็นแบบแยกสองตอนหุ้มหนังแท้นั่งสบายแม้ขี่ทางไกลมือจับหลังและพนักพิงผู้โดยสารเสริมความหรูหรา พร้อมกระจกมองข้างทรงคลาสสิกที่ช่วยให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูสมบูรณ์แบบ มาตรวัดเป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิทัล แสดงผลข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางระดับน้ำมันและนาฬิกาพร้อมไฟแสดงสถานะต่างๆที่มองเห็นได้ชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ยังมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีหลักได้แก่ Metallic Black Deep Red Wine และ Pearl White ซึ่งแต่ละสีสะท้อนบุคลิกที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะดูเท่ลึกลับหรือหรูหรา ในด้านสมรรถนะ Shadow เจ็ดร้อยห้าสิบ ให้การขับขี่ที่มั่นคงน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม แต่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้ควบคุมง่าย แม้สำหรับผู้ขี่ที่ไม่สูงมาก การเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างนุ่มนวลด้วยเกียร์ ห้า สปีด และระบบส่งกำลังแบบเพลาขับที่ไม่ต้องดูแลบ่อย เหมาะสำหรับคนที่ชอบขี่ไกลโดยไม่ต้องห่วงเรื่องบำรุงรักษา การขับขี่ Shadow เจ็ดร้อยห้าสิบ ให้ความรู้สึกเหมือนคุณได้ย้อนกลับไปในยุคทองของครูเซอร์ แต่ก็ยังสัมผัสได้ถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ Honda ใส่เข้ามาทั้งระบบไฟเลดรอบคันระบบ เอ บี เอส และเครื่องยนต์หัวฉีดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Honda ตั้งใจออกแบบรุ่นนี้ให้เป็นครูเซอร์ที่ทุกคนเข้าถึงได้ ทั้งในแง่ของราคาความง่ายในการดูแลและความมั่นใจในทุกสภาพถนน Shadow เจ็ดร้อยห้าสิบ จึงเหมาะทั้งสำหรับมือใหม่ที่อยากสัมผัสบิ๊กไบค์คันแรก และนักขี่รุ่นเก่าที่ชื่นชอบความคลาสสิก ในต่างประเทศ Shadow เจ็ดร้อยห้าสิบ ยังถูกยกย่องว่าเป็นครูเซอร์ที่ให้ความรู้สึกขี่ง่ายที่สุดในคลาส เพราะให้แรงบิดดีในรอบต่ำทำให้ขี่ได้สบายในเมืองโดยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อย และยังทำความเร็วบนทางหลวงได้ดีเยี่ยม นอกจากนี้ Honda ยังออกอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมให้ผู้ขี่สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ เช่นกระเป๋าข้างหนังแท้บังลมหน้าท่อแต่งและเบาะพิเศษ ซึ่งทั้งหมดออกแบบให้เข้ากับตัวรถอย่างลงตัว ในเรื่องราคา สองพันยี่สิบห้า Honda Shadow เจ็ดร้อยห้าสิบ เปิดตัวในตลาดเอเชียอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่น บาท ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพและความทนทานของแบรนด์ Honda และแน่นอนครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในเสน่ห์ของมอเตอร์ไซค์สไตล์ครูเซอร์ อยากได้รถที่ขี่สบายทรงพลังและดีไซน์คลาสสิกไม่ตกยุค Shadow เจ็ดร้อยห้าสิบ คันนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ เสียงเครื่องยนต์ที่ดุดันการควบคุมที่มั่นคงและความเท่ในทุกมุมมอง คือสิ่งที่ทำให้ สองพันยี่สิบห้า Honda Shadow เจ็ดร้อยห้าสิบ ยังคงครองใจสายขี่ทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ และทั้งหมดนี้คือการรีวิวเต็มของเราในวันนี้ จากช่อง Biker Revolution ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเกี่ยวกับ Big Bike รุ่นล่าสุดทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจาก Biker Revolution ขอให้ทุกคนขี่อย่างปลอดภัยและมีความสุขในทุกเส้นทางครับ